เอาละครับเที่ยวนี้ เป็นเจ้าแม่ธรรมเนียมกับเจ้าย่ามณีนาวานะครับรอบกลับสายน้ำเที่ยวแรก เจ้าย่ามณีนาวาครับหยิบยื่นความพ่ายแพ้ให้กับเจ้าแม่ธรรมเนียมนะครับแบบไม่เต็มใจมาดูเที่ยวนี้เจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้า จะตีตื้นคืนมาได้หรือไม่หรือจะยอมสิโรราบให้กับเจ้าย่ามณีนาวาไปชิงชนะเลิศแต่สนามนี้ ไม่มีคำว่ามาลำมาก่อยครับท่านวันชัย
เอาละครับพี่น้องครับ ดูกันเปลี่ยนสายน้ำครับ เจ้าย่ามณีนาวากับเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้า สลับเปลี่ยนกันมาระหว่างทั้งคู่ขึ้นมาอยู่น้ำแดงกลับมาอยู่ลูกน้ำเงิน ใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้โรยหัวลงมาแล้วครับโผล่หัวออกมาจิ๊ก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 
เอาละเว้ยเอาละว่ากับพี่น้องชาวเนี่ยก็เบียดกันมาจนสุดๆเลยทีเดียวเอาละว่าทีเดียวรอบกลับสายน้ำมาดูเที่ยวนี้คู่นี้เที่ยวแรกเจ้ายามานีนาลาเป็นฝ่ายชนะมาดูเที่ยวนี้เจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าเจ้าไอ้สมตำนัวเจ้าคืนได้หรือไม่เบียดกันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อผายหัวเริ่มสายท้ายเริ่มดีดหัวเริ่มสายท้ายเริ่มดีดใส่กันมาจ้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 าเอาละเว้ยเอาละว่าใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงใครดีใครได้ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่แรกเที่ยวแรกทำเนียมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้มาดูเที่ยวนี้ทำเนียมเจ้าคืนได้หรือไม่เปิดผายหงายมือโยกยาวสาวดีลูกนี้ตีจากกระชากแหลงแสงมาชนิดที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อไปผาต่อไปเริ่มใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงแล้วจ้า
เอาละท่านผู้ชมมาดูเจ้าหลักเจ้าแม่ทำเนียมโบยยามณีนะคะว่ายังไงใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบูใครจะไม่มีใครจะเปรียบเทียบเปรียบผมกลางสนามครับท่านผู้ชมเจ้าแม่ทำเนียมหลังจากอยู่รบเล่นกลับมาอยู่โน่นเจ้าย่ามณีนาวางใส่กันมาแบบใส่กันมากันจัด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 เปิดไฟขายไม่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่มีใครได้เปรียบเอาทันเอาเด้อ
เหลือห้าสิบเมตรสุดท้ายยามณีนาวาว่าไงยามณีวาดาเจ้าแม่ธรรมเนียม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 
โอ้ อ่ะฟังฟัง อ่า
คู่นี้ยังไงก็ยังไม่ตัดสินนะครับต้องดูกล้องนะครับพี่ศึกษา
อ่า อันไม่งี้แมบไม่งี้แมบแล้วมาจังทีแม่จังคือแข่งเนื้อกันพะนะ
ว่าจังสันบอก
เอานะครับรอบกลับสายน้ำต้องดูที่กล้องวิดีโอ
อะไร
อ่าอย่าอย่าอย่าเข้าไปใกล้ครับอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆครับอยู่ที่กล้อง ท่านนายกสุภชัยไปดูด้วย รอบกลับสายน้ำนะครับดูให้ชัดเจน เพราะว่าเรือมีผลนะครับเพราะว่ารางวัลเน้นชิงชนะเลิศ สองหมื่น บาท นะครับดูช้าๆ ก็สรุปแล้ว รอบกลับสายน้ำ ฟังครับฟังครับรอบกลับสายน้ำระหว่างเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้า กับ เจ้าย่ามณีนาวา ผลการแข่งขันท่านสุภการยอมรับเนาะ เป็นลูกน้ำสีน้ำเงินเป็นเจ้าย่ามณีนาวาเอาชนะทั้งสองเที่ยวนะครับเอาชนะทั้งสองเที่ยวก็แสดงว่าเจ้าแม่ธรรมเนียมไปชิงลำดับที่สามเจ้าย่ามณีนาวาไปชิงลำดับที่หนึ่งนะครับอ้าว